ถึงตรงนี้กลิ่นของห้อยจ้อมันเตะจมูกของเราสองคนมากไข่มุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าร้านนี้เปิดมานานนานก่อนที่ตลาดดอนหวายจะเปิดอีก
คุณพ่อทำโต๊ะจีนค่ะแล้วรุ่นลูกก็มาขายหอยจ๊อที่
คุณพ่อทำโต๊ะจีน
ค่ะ
คุณพ่อสอนมาค่ะกุ้ง
เดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊มีถ้วยมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวใส่ถ้วย
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มทำเองเป็นเนื้อบ๊วยแท้
คืออยากให้ดูเนื้อบวยในน้ำจิ้มมากคุณผู้ชม คือเห็นเป็นแบบชิ้นๆอย่างนี้เลย
ใสๆหอมๆนะชิมก่อน
ได
ได้ค่ะ
เลยนะคะ
้
ระวังร้อนนิดนึง
ที่ให้อ้อนชิมก่อนเพราะว่าอยากรู้ว่าร้อนมากแค่ไหน
<laughs> ร้อนไหมคะ
เป็นยังไง
ร้อนไหมคะ
ร้อน
เนื้อนี่บอกเลยว่าเขาไม่ห่วงเครื่องนะเขาให้เนื้อแบบแน่นๆแล้วหนังเขาจะทอดได้กรอบๆกำลังดีมากแต่ว่าชอบความฉ่ำของไส้มากเลยอะค่ะไส้ฉ่ำมากไส้ดีมาก
อืม อืม
ใช่ค่ะ เราก็จะพิถีพิถันมากค่ะว่าจะทำยังไงให้เนื้อฉ่ำแล้วเราก็ไม่ใส่แป้งด้วยค่ะ
ค่ะ แต่เมื่อกี้ที่คุณแม่บอกว่ามันจะมีแบบจัมโบ้
มีจัมโบ้ด้วยค่ะ
คือสำหรับหนูอันเนี้ยจัมโบ้แล้วนะคะ
อั
อันนี้ก็คือใหญ่มาก
นนี้จะจัมโบ้กว่า
นี่คือจัมโบ้ค่ะแล้วจัมโบ้ของจริงใส่ถ้วยนี่คือแบบ
ใช่ค่ะ
แน่นๆเลยนะ
อืม
ไม่แป้งค่ะรับรองแล้วเราก็ไม่ใส่ปลาด้วยนะคะ
มันไม่แป้งเลยแปลว่าไส้ข้างในเนี่ย ปูสดๆล้วนๆ
ปูคือปูค่ะ ใช่ค่ะปูสุราษฎร์
อ๋อ
ปูสุรา
สุราษฎร์จะมาส่งปูบ้านเราทุกวันค่ะ
อืม
เพราะทำใหม่ทุกวันค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ลูกละ 50 บาทแต่
อ๋อขายเป็นลูก
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าลูกเขาใหญ่มากแล้ว
เธอลอง
ใช่ค่ะ
คือได้กินปูแบบฉ่ำๆ
แบบ เธอกัดให้ดูได้ไหมอยากรู้อะ
ขออนุญาตชิมก่อนเลย
ค่ะ
ชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม
ตอนนี้ลิ้นหายไปแล้วค่ะ อยากให้ดูเนื้อนะว่ามันแน่นขนาดไหนแล้วตัวฟองเต้าหู้ที่เป็นแบบว่าเป็นหนังเป็นตัวทอดกรอบของเขาเนี่ยเขาทอดมาได้ดีมากๆ
คือมองไปแบบ อืม อันนี้เหมือนฟองเต้าหู้ห่อปูอะค่ะคุณแม่
เรา ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ๊ยดีมาก
คืออยากให้ลูกค้ากินแล้วบอกเฮ้ยฉันทานหอยจ๊อปูนะ
ค่ะ
อืม
เปิดมาแล้วเอ๊ะมันเหมือนกับที่เขาตั้งใจจะกิน ปูก็คือปูลูกค้าเต็มร้อยแม่ค้าก็เต็มร้อยเหมือนกันค้า
อืม อืม
เขาเรียกหอยจ้อหรือห้อยจ้อ
ชอบ
ห้อยจ้อใช่
คะแม่
มันมาจากภาษาจีน
ไหมคะ
ห้อยจ๊อแปลว่าปู ส่วนคำว่าแหกกึ้งแหกแปลว่ากุ้ง
อ๋อ
เพี้ยนไปเพี้ยนมา
ก็จะแบบว่า
คนไทยก็เลยกลายเป็นหอยหอย
หันกันไป
หอย
หอยจ้อขอลองชิมแบบลูกชิ้นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ตามสบายเลยค่ะ ตัวลูกชิ้นกุ้งเราก็จะเป็นน้ำจิ้มเผ็ดลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวิ
เอาจริงๆคุณแม่ดูเป็นแบบตัวจริงเสียงจริงเรื่องของห้อยจอมากเลยอะ
ไข่แบบไข่เก่ง คุณแม่
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นจุ้ง
ลูกจุ่มอันไหนก็ได้จุ่ม
จิ้มจิ้มจิ้ม
อ่ะขอลอง
ได้ค่ะ
จิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มเผ็ด
เราทำแบบมืออาชีพเราไม่ได้ทำแบบสมัครเล่น
อ่า
เราขายมามากกว่า 25 ปี
อืม
เราก็จริงจังนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้ม เราเน้นให้ลูกค้าอร่อยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมนี่คือลูกชิ้นกุ้งที่เขาเรียกว่าลูกชิ้นกุ้งจริง
ตัวลูกชิ้นกุ้งเราจะผสมเนื้อปลากราย
ๆมันมีเนื้อ ปลากราย
เนื้อปลากรายจากคุณสมบัตินุ่มเหนียวได้รสชาติ แล้วก็ความหอมค่ะ
กลิ่นกุ้งอ่ะชัดมาก
ใช่คือเหมือนรู้สึกว่ามันมีรสชาติตั้งแต่ตัวเนื้อลูกชิ้นเลยมีความแบบหอมพริกไทย
ที่บ้านคั่วเอง แล้วก็บดเองค่ะก็จะมีเครื่อง
ค่ะ ก็คือคั่วพริกไทยเองด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ สำคัญนะ ทำหอยจ้อนี่พริกไทยต้องคั่วเองบดเอง
อ่ะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเครื่องต้องถึง
ต้องถึง
อ่ะลองทอดมันดิทอดมัน
ทอดมันเชิญเลยค่ะ
อ่ะพี่ไข่ทอดมันไหม
โอเคค่ะ
ทอดมันก็เอาอันบนนี้จะได้จ้ะ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นทอดมันปลากาย
เป็นปลากายแท้ค่ะ เราจะใช้ใส่ถั่วพู
อ่ะมาลองกันเลย
น้ำจิ้มคือเข้ากับทอดมันมากๆ
ไม่ได้ใส่แป้ง
ไม่รู้สึกถึงคำว่าแป้งเลยเพราะเขาไม่ได้ใส่แป้งเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส่แป้งเลยค่ะ แต่ใช้เนื้อปลากายล้วนเลยค่ะ แล้วน้ำพริกที่บ้านก็จะตำเองนะคะ
อืม
อ๋อคือตัวเครื่องแกงก็คือตำเองด้วยอืม
ตำเองค่ะ เพราะว่าสังเกตคือ 1 ไม่อมน้ำมัน 2 สีจะไม่แดง สีนี้ก็จะมาจากเครื่องน้ำพริกที่เป็นสมุนไพรล้วนอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
เด็ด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 เลิศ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 
เนอ <chuckles>
<chuckles> เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไข่เชื่อว่าถ้าเกิดมาที่นี่คือซื้อ1กล่องทานเลยแล้วก็ซื้อเป็นแบบว่าเส้นๆกลับบ้านไปเป็นของฝากให้ครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับร้านนี้นะคะอ้อนกับไข่มาลองกันทุกเมนูแล้ว confirm เลยว่าร้านนี้อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
มาเที่ยวตลาดดอนหวายก็มาแวะชิมนะคะ หอยจ๊อปู ลูกสาวแม่นวมดอนหวายค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 16 นาฬิกาค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0892123838 ค่ะ
นี
โอเคค่ะขอบคุณค่
่
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
ะ